<coughs> ตึ เฮ้ยได้แค่นี้เหรอ เอาครับผมไปไปลุยกันดีกว่าลูกเตราชัน จังหวะนี้เท่าไหร่ เปี้ยง
เราต้องมาหวังพึ่งโชคลาภเข้ามาเว็บไททันสโตร์และสมัครสมาชิกก่อนอื่นก็เติมเงินเข้าไปที่อั่งเปานะครับกดเข้าไปที่เติมอั่งเปามีเติมซองเท่านั้นนะฮะช่วงนี้ก็มีบอกวิธีการเติมทั้งหมดอยู่ในนี้อย่างละเอียดก็เข้าไปดูกันนะจ๊ะเลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับซองอั่งเปาครับผมเราก็ใส่ไปที่300 บาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าครับบอกจำนวน1คนนะจะได้แบ่งแค่1คนเพื่อไปเติมในเว็บนะอาจารย์นี่ฮะอั่งเปา300 บาทแล้วแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็ไปเพิ่มนะครับใช้อยู่55เครดิตในการสุ่มนะครับโอ้โห จัดไปเลย300 บาทของเราเนี่ย100มาแล้วว่า100มาแล้วว่า ไปต่อนะครับ100ว่า100ว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย1,000ว่าทุกคนอะไรกันเนี่ย300 บาทเรางอกงามเป็น 1,000 แล้ววะต่อไปก็จะเอาเงินออกในการคัดลอกลิงก์นะครับจะเป็นลิงก์ของขวัญอั่งเปานะครับแล้วก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปฮะแล้วก็เรียบร้อย แปะเข้า wallet เรา 1,000 บาทเนี่ย ซีดอากันเลยทีเดียวลิงก์ด้านล่างได้เลย
กินน้ำมึงต้องขนาดนี้ด้วยไหม ก็มา แบบเดิมนะครับเหมือน ยังไม่ตื่นเหมือนเดิมอ่ะนะวันนี้นะครับเป็นเวลาอันโคตรดีนะครับที่ผมแบบ เอ้ยมีลูกรักในทีมตัวใหม่เข้ามาเว้ยก็ จะเป็นพระเจ้าอุ้มใหม่นะครับผมก็มาดูกันนะครับว่า มันคือตัวอะไรนะครับเนี่ย คือ เขาเรียกว่าเป็นเวลาที่แบบ รอมานานแล้วอ่ะดูเด็ ผมอยู่หน้าเกมแบบสดๆเลยนะครับไม่ได้อัดแล้วก็มาภาคที่หลังนะครับเดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยมาก่อนอื่นนะครับแน่นอนว่าผมเก็บ เลเวล support ได้183นะครับแล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโบรอสจากตรงนี้มานะครับเนี่ย ใช้สร้อยข้อมือเนี่ยนะแลกชิ้นส่วนโบรอสตรงนี้มานะครับตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ80นะครับผมเยสเก ก็ครบแล้วอ่ะนะ ก็มาดูกันนะครับ นี่เลยครับประสานรวมตัวละครนะครับท่านผู้ชม กดประสานไปเลยครับเราจะได้เทพเจ้าเข้าทีมนะครับนั่นคือเทพเจ้าเหรอวะไม่ถึงบอสนะครับเทพ กูจะพูดว่าอะไรวะเนี่ยไปประสานเลย โอ้โหมาเลยจงทำให้ชีวิตของข้ารู้สึกเร่าร้อนข้ามาเพื่อสิ่งนี้ยึดแค่คำพูดนี้แบบ โดนใจป่าเหลือเกินนะไป รับเลยครับเนี่ยลูกเตะราชันกวาดกระเบื้อง
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり。
นะครับผม โอ้โหเรียบร้อยฮะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดตามติดดาวไว้เลยนะครับตอนนี้ก็ จะขาดอีกนะครับ หลายตัวแหละหัวนมชมพูยังไม่ได้เลยฮะ2 3 4 5 6 7 8นะครับเดี๋ยวมันก็วนมานะเดี๋ยวมันก็วนกลับมาให้นะครับเช่นแบบไอ้ตรงเนี้ยมันก็วนกลับมาไม่ใช่ตรงนี้ดิหมายถึงเมทัลไนท์แฟง โกเคสึฟินิกแมน อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันก็วนกลับมาให้จุ่มอ่ะรอบต่อไปผมเดาว่ามันอาจจะเป็นคิงนะครับที่จะวนกลับมาแล้วก็ อะไรพวกนี้ซอมบี้แมนแฟตเดี๋ยวมันก็มานะเดี๋ยวมันก็มานะครับ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวมันก็มานะครับท่านผู้ชม ไป ตอนนี้เราก็
昨日より強い。
ได้บูรอสเข้าทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบูรอสอยู่ไหนวะ บูรอสนี่โอ้โห
俺のせいに刺激を与えて、
พลังอยู่ที่
そのために来たんだ。
<laughs> พลังโคตรน้อยน้ำตาไหลเดี๋ยว ก่อนอื่นแล้วก็ เอาเข้าเครื่องเหมือนเดิมนะครับผมโอ้เครื่องไก่ๆของเรานะเนี่ยเอาเข้าไปก่อนอยู่ในนี้ชั่วคราวไปก่อนนะลูกนะเหมือนเนี่ยอยู่ชั่วคราวกันไปก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็
そして今日
มาประเดิมก็คือ
昨日
เราจะทำการ
正義の味方。
รีนะครับรีของในตัวหน้ากากหวานเราจะใช้ตัวตบบอสตัวใหม่เข้ามานั่นเองนะครับเราจะเอาคืนพวกนี้ให้หมดเลย อู้300เชี่ยไม่ดู ทองเลย ทองเตี่ยเลยไม่ดูเพชร เอาให้หมดไปโอ้โหโคตรเปลือง <laughs> จะทำทีมตีบอสมึงต้องขนาดนี้เลยเหรอ
さあ、
นะครับไปเราจะได้ทีมตีบอสสุดแข็งแกร่งนะครับ
俺のせいに刺激を与えてくれ。
เดี๋ยวเรามาอัพกัน
そのために来たんだ。
ดาวเดิมยังไม่ได้เลยมั้ง
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、全宇宙、俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、
จะสุดแข็งแกร่งได้ยังไง ปิง อ้าว ปลุกตื่นก็ไม่ได้ต้อง3 ดาวก่อน
全宇宙の覇者ボロスというものだ。
<laughs> ไม่ได้เฮ้ย ยังไม่ได้ปลุกอะไรเลยใช่ไหม มันก็จะแบบ เฮ้ย มันจะได้หรือวะ เดี๋ยวมาใส่ของกันก่อนนะครับ
僕は正義の味方だ。
ถอด เฮ้ยมันจะได้เหรอวะท่านผู้ชมแต่ว่ามันน่าจะแรงกว่าหรือเปล่า damage พื้นฐาน 120,000นะครับ โบลอสกูไปไหนละ แม่งจัดทีมหลอกนี่โบลอสหายากเกิน
俺のせいに刺激を与えてくれ。
เฮ้ยก็ใกล้เคียงกันนะ
そのために来たんだ。
มันก็ใกล้เคียงกันนะ เราก็เอาเซต ป่าเถื่อนนะครับผม เซตป่าเถื่อนเนี่ย แล้วก็เลือกไป เป็นโจมตีแล้วกันโจมตีแล้วก็ โบนัส ต่อสู้นะครับ <laughs> ความเร็วไม่มี แบบ เตะแบบเปี้ยงเปี้ยงเลยนะครับผม โอ้โหแบบของไกลๆเลยทีเดียวนะครับว่า มันจะได้สักแค่ไหน บูรอส 2 ดาวกับการตีกิวของเขา
俺の生に刺激を与えてくれ。そのために来た。
ของประมาณนี้ อันนี้ก็บวกไปเลย ปั๊บปั๊บได้แค่นี้แหละ เอาให้สุด เอาให้สุดเอ้ย ได้แค่นี้จริง เน็ตเอ้ย มา ก่อนก็ไม่มี นี่ก็ใส่ไป ใส่ไป ขาดอีกแล้ว ไม่มีอะไรพร้อมเลยนะครับ บูรอสไก่จะเตะได้เท่าไหร่กันนะ ก็มาดูกันนะครับ บูรอส2ดาว <laughs> บูรอส2ดาวอ่ะ ปั๊บ ประมาณนี้เลย นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะรุนแรงแค่ไหนนะครับผม เฮ้ยบุอัพอะไรหน่อยอ่ะมันอัพได้แค่นี้ พลังอยู่ที่ล้านหนึ่งพอดี
刺激を
damage แม่งโคตรต่ำต้อยลอยค่าลอยดิน ไอ้นี่ก็ใส่อะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ เกโลเกโลเอามาก่อนดิ คิง น่านฟ้าว่ะ ใส่ไปทำไมน่านฟ้า เกโลเกโล มิวซาการ์ดใส่ทำไมมิวซาการ์ดเนี่ย เรียบร้อยได้แค่นี้ อ่ะ บัฟสักหน่อยหรือเตะเบา ได้แค่นี้ เฮ้ยได้แค่นี้เหรอ เอาครับผมไปไปลุยกันดีกว่า พลังโจมตีอยู่ที่ 200,000 นะครับบูลอส2ดาว จัดไปเลย อัพได้แค่นี้แหละครับท้าสู้กิว รอบที่แล้วที่เราใช้นะครับ เราใช้หน้ากากหวานเนี่ยเราได้ damage 40 ล้านนะครับผมใช่ damage 40 ล้านนะครับรอบนี้แล้วก็ บูลอสนะครับผมไปเดี๋ยวไปจัดทีมกันนี่ เรามีสายพลังครบแล้วเว้ยปรับเห็นไหม สายพลังเราครบแล้วเราก็สามารถ นำ ซอมบี้แมนเข้ามาได้ครับผม ถ้านำซอมบี้แมนเข้ามาได้เอาไว้ตรงกลางฮะโดนเตะปุ๊บ ก็ จะไม่เป็นอะไรเลยนะครับหมายถึงมันโดนเตะแล้วมันฟื้นอ่ะประมาณเนี้ยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผม จะได้หรอวะวันนี้สายอาวุธ ตัวละครสาย damage ให้บอสอะไรวะอ๋อ วันนี้สายอาวุธตัวละครสร้าง damage ให้กับบอสเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ สายอาวุธซะด้วย ซอมบี้แมน <laughs> ซอมบี้แมนตัวเดียวไปบวกกันเลยครับผม รอบนี้ครับอุ้ยเดี๋ยวเอา auto ออกเอา auto ออกไอ้
仕方のないことだ。
โอ้ โหเรียบร้อยว่ะ ไอ้กาลูไม่ได้ skill โอ้ เปียงไป จบละสำเพ็งอังเกิล เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันคิวปิด 15% ก็ยังดีโอ้ นี่แน่ต่อยฮุกธรรมดา ยิงตะกัวหยอดอะไรกันนี้มันก็แรงอยู่นะครับผม แล้วก็ลูกเตะราชันเปี้ยงยอดหน้าไปโอ้โหโคตรเบา ไม่เป็นไรรอบนี้เราแก้มือได้นะครับเมื่อกี้คือพลาด แล้วก็ปล่อยหมัดทางกาโร่ครับผมแปะแปะแปะเปี้ยงก็ให้ แล้วก็ ขยายของบิ๊กคิง เจอคิงเอนจิน เปี้ยงก็ให้โอ้โห6 ล้านว่ะ แล้วก็จรวดสำเพ็งเอนจิน เยอะเปี้ยง5 ล้าน แล้วก็ตั้งโจมตีธรรมดาแน่นอนว่าเป็นคิงครับผมเพราะว่าคิง damage เยอะที่สุดในนี้แล้วต่อยธรรมดาเข้าไปฮะ มันต้องแรงกว่าดิใช่ไหมเมื่อกี้เราพลาดไปต้องขออภัยนะครับ มัน ก็จะได้อยู่หรือเปล่าพลังจิตคือหินป่ากระเบื้องไม่โอ้ไม่ค่อยระคายเคืองอะครับ แล้วพ่นกินตดเข้ามาครับผมสดชื่นเจาะดอกยางคืนเข้าไปเอาดีต่อยธรรมดาเข้ามาโอ้โห เจ็บหรือเปล่าน้องแล้วก็หลังเท้ากาโลครับ เปีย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 งก็ให้เอาดิฮะ แล้วก็ King Engine ครับผมรอบนี้น่าจะหายแถบเลยหรือเปล่า น่าจะหายแถบหรือเปล่าเปียงโอ้โหยังไม่หายว่ะ จรวดสำเพ็งครับผม Engine เยอะ เปียงไว้เรียบร้อยหายหมดนะครับ รอบนี้เราก็จะทำการ auto นะครับผม เพราะว่า เอ้ยถ้า auto คิงเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นทางซอมบี้แมนนะครับโอเคเราลอง auto ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ลูกเตะราชันหยอดเข้าไปโอ้โหเบาๆน้อง เอาละครับผมจังหวะนี้ฮะเจาะดอกยางคืนเข้ามา8ลูกไฟครับผม King Engine ฮะ King Engine น่าจะเป็น damage หลักตอนนี้ได้อยู่ครับผมโอ้โห2 ล้านนะครับ แล้วก็ หมุนตัวเตะธรรมดาครับตัวนี้ไว้ก่อนสั่งโจมตีคิงอีกรอบนะครับบดขยี้ไปครับแบบฟรีๆแล้วก็ลูกเตะราชัน จังหวะนี้เท่าไหร่ เปี้ยงอุ้ย อุ้ยแรง แรงอยู่นะเฮ้ย แรงอยู่นะเฮ้ย6 ล้านเลยเหรอ หุ้ยจัดว่าจัดจ้านย่านน้ำต่อยธรรมดาเข้ามาครับ แล้วก็เจาะดอกยางเข้าไปครับผม คิงแอนจินขยายของบิ๊กครับ เยอะนี่ด้วยโอ้โหทำไมเบาลงแล้ววะหมุนตัวเตะธรรมดาเข้าไปครับ แล้วก็สั่งโจมตี ของคิงครับผมวิ่งเข้าไป หรือว่าเราจะใช้จีนอสยิงจรวดสำเพ็งด้วยวะ เตะธรรมดาเข้าไปครับผมโอ้โห แรงนะเว้ย5 ล้านเลยนะ แล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเลือดมันเด้งเนี่ย เลือดตัวอื่นรอบด้านเด้งเนี่ยมันก็เด้งเลือดด้วยนะครับดีกว่านิดนึงนะแต่มันก็ดีกว่าเยอะ เอาละครับผมรอบนี้น่าจะสำเพ็งแองเจิลไปด้วยนะครับผมเปลืองลูกไฟใหม่แล้วก็ ขยายของบิ๊กเข้าไป แล้วก็สำเพ็งแองเจิล จื้อเราไม่มียิงกระดูกแตกนี่ว่าเราเอาแต่ฮิวเลือดเราต้องยิงกระดูกแตกด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเราไม่แรง เอาละครับลูกเตะราชันครับผมแปะแปะแปะ เปี้ยงเราต้องยิงกระดูกแตกจากซอมบี้แมนครับลุกขึ้นมายิงตะกั่วหยอดครับผมหนึ่งนัดต่อยธรรมดาเรียบร้อยจมกองรากมะม่วงฮะ แล้วก็จอดยางคืนเอาเดี๋ยวผมคิงแอนจินมาอีกหนึ่งรอบครับยังขยายของบิ๊กข้างแขนของเขาโอ้โหนี่มันใส่86หรือเปล่าแล้วก็ยิงจรวด สำเพ็งแอนจินต่อเข้าไปครับผมติดของไม่ฮะ2 ล้านแรงอยู่แรงอยู่ครับผม นี่แน่ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาแบบยิงตะกั่วรัวๆฮะแล้วก็ลูกเตะราชันแปะเข้ายอดหน้าครับมัน5 ล้าน ถ้าเตะ10 ล้านนี่แบบ2 ดาวนะเว้ย เอ้ย2 ดาวนะเว้ยทำไปเล่นไป ของเขานี่เตะแรงกว่าเราอีก <laughs> เตะแรงกว่าเราอีกเจาะเข้าไปครับผมแล้วก็โอ้โห11 ลูกไฟ11 ลูกไฟครับผม แปะเข้าให้2 ล้านว่ะแล้วก็จรวดสำเพ็งครับ แองเจิล ระดับความเบาเนี่ยมันก็แบบล้านขึ้นทั้งนั้นน่ะนะ นี่ตีธรรมดาเข้ามาครับ แล้วก็ลูกเตะราชันครับผมล้านใช่ไหม ล้านใช่ไหมโอ้เกินนี่ต่อยเข้ามา เจาะครับผม แล้วก็ เจาะอีกรอบ เจาะมันโคตรแรง แล้วขยายของบิ๊กคิงเข้าไปครับเย้ยเอาสิพี่ของบิ๊ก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 บึ้มบึ้มจรวดสำเพ็งไปอีกหนึ่งรอบครับแป้งก็ให้ แล้วก็ตีธรรมดาครับดูดิ damage เท่าไหร่วะ ดูครับลูกเตะราชันแบบ slow motion ครับเยอะแปะเปียเปียงเปียง มันก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละ2 ดาวเอาอะไรมากนะครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหไม่ได้อัพอะไรให้มันเลยนะครับ เอาละครับขยายของบิ๊กคิงเข้าไปอีกหนึ่งรอบครับแบะ โอ้ไม่ตรงตาเลยครับ ขีปนาวุธปืนใหญ่สำเพ็งยิงยอดเข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้จะได้เท่าไหร่วะเนี่ย สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ซอมบี้แมนจมกองรากมะเขือไปแล้วฮะ แล้วก็ลูกเตะราชันท่านเบาหวิวโอ้นี่ตีนเบาจังเลยนะบุรอดบอก อ่ะฮะ
I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away.
I heard you like to stay out late.
ได้100 ล้านเลยเหรอ
A couple boyfriends.
เฮ้ย
I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriend,
ตอนแรก ไก่ 40 ล้านตอนนี้เป็น 100 ล้านเลยครับ
'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold.
What the fuck กลายเป็นอันดับ พุ่งมาอันดับ10เลย What the fuck <laughs> เมื่อกี้อีก40 ล้าน เมื่อกี้ได้แค่40 ล้านนะครับท่านผู้ชม ตีไป ดึงรอบได้100 ล้านเลยโอ้โห โอ้ ไก่สู่100 ล้านว่ะ แค่เอา โบลอส2 ดาวเข้าทีมเนี่ยนะ <laughs> What the fuck ก็ เชี่ย สุดยอดครับ
Body, baby, show me.